แจ็ค แฟนฉัน คุกเข่าขอนางเอกดังแต่งงานแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อนักแสดงดังอย่างแจ็ค แฟนฉัน ได้คุกเข่าขอแต่งงานนางเอกดังอย่างใบหม่อนแล้ว เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตร้องกรี๊ด เมื่อแจ็ค แฟนฉันนั้นได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่กลางอินสตาแกรมเป็นถึงนางเอกช่องดังอย่างใบหม่อนกิตติยาจิตรภักดี นางเอกสาวป้ายแดงจากทางช่องแปด และก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดี เมื่อนักแสดงดังอย่างแจ็ค แฟนฉัน ได้คุกเข่าขอแต่งงานนางเอกดังอย่างใบหม่อนแล้ว โดยงานนี้แจ็ค แฟนฉันนั้นได้โพสต์ระบุข้อความหลังขอแต่งงานในวันเกิดแฟนสาวที่ประเทศญี่ปุ่นว่า ใบหม่อนวันเกิดหนูวันนี้ พี่ขอจองหนูนะครับ ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไป อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ขอบคุณนิกกี้เพื่อนรัก ขอบคุณพี่เบียร์ใบหยก ขอบคุณพี่ยศ ขอบคุณพี่จตุรงค์ ขอบคุณพี่โน้ตจูเนียร์ ขอบคุณพี่โย ขอบคุณพี่เฟย ขอบคุณพี่เป้ ขอบคุณแม่กุ้ง ขอบคุณโอมและผู้จัดการโอม และทีมงานทุกคน จริงๆมาถ่ายหนัง ยี่สิบ วันที่ญี่ปุ่น โคตรเหนื่อยเลย แต่วันนี้หายเหนื่อย รอดูแมนยูต่อครับ ท่ามกลางคนบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย